นมัสการพระคุณเจ้า
เจริญเด้ออายุวัณโณสุขังพลัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพอดีวันนี้ ไม่ได้ไปไหนครับผมแล้วก็ฝนตกด้วย ก็เลย มาถวายความรู้ทางด้านบาลี แด่พระคุณเจ้านะครับพระคุณเจ้าท่านมีศรัทธาภาษาทะ มีความเลื่อมใสที่จะร่ำเรียนพระบาลีนะครับผมผมในฐานะที่เป็นมหารุ่นพี่ ก็จริงๆก็คือบวชเณรพร้อมกันนั่นแหละแต่ว่าท่าน <laughs> ออกไปใช้ชีวิตฆราวาสก่อนผม แล้วทีนี้ผมก็เลยแบบ พอได้สึกออกมาผมก็เลยได้เอาความรู้เดิมมาถวายท่านนะครับผมก็ขออนุญาต พระคุณเจ้านะครับผมแล้วก็ ขอให้
สาธุ
อ่า เอฟ ซี ทุกท่านได้ อ่า ได้รับชมนะครับผม อันนี้ก็ พระคุณเจ้าครับผมก็ พระคุณเจ้าก็ได้เรียนบาลีชั่วโมงแรกไปแล้วนะครับ
ใช่
ที่ทางโรงเรียน ที่ทางซูมที่ วัดต่างๆเขาได้ได้ได้เรียนมานะครับแล้วทีนี้ก็ ในส่วนของบาลีไวยากรณ์เนี่ยที่เขาเรียนมาพระคุณเจ้า ไม่เข้าใจเรื่องไหนหรือเปล่าหรืออะไร
คือ ความไม่เข้าใจก็คือพวกหลักๆพวก
อักขระ
อักขระที่ว่าสังโยค
สังโยค
สังโยคหรือว่าพวกละหุ
ละ
คะลุ
หุคารุใช่ไหมพวกนี้ใช่ไหมและและที่เบื้องต้นอันนี้ก็ต้อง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 ทำความเข้าใจนะครับ
พวกนี้แล้วก็ คือมามาจะไม่ค่อยเข้าใจตั้งแต่พวก เข้าใจเล็กๆน้อยๆยังไม่เข้าใจตั้งแต่คือตั้งแต่รัสสะทีฆะ
เล็กๆน้อยๆภาษาทีฆะ
คะลุละหุ
โอ้ยังไม่เข้าใจเนาะ
ใช่พวกสังโยค
แล้วก็ในส่วนอันนี้ก็คือหลักสูตรอันนี้ก็ต้องต้องท่องไว้ด้วยนะเพราะว่าบางทีเขาก็ถามนะครับบางทีเขาก็ถามหลักสูตรที่เขาถามเขาถามหลักสูตรบาลีไวยากรณ์เนี่ย บางทีในข้อสอบเนี่ยเขาก็จะถามว่าบาลีไวยากรณ์แบ่งเป็นกี่ภาคอันนี้อย่าทิ้งนะครับ เรียกเพราะว่าบางทีเขาก็ถามนะแบ่งเป็นกี่ภาคเราก็ต้อง เราก็ต้องบอกว่าภาคก็คือมันเป็นส่วนส่วนส่วน มีส่วนอยู่สี่ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่หนึ่งคืออักขระวิธีอักขระวิธีก็คือว่าด้วยอักษรอักษรก็มีทั้งสระมีทั้งพยัญชนะ
อ๋อ
มีทั้งตัวหนังสือมีทั้งเสียงเขาเรียกว่าอักขระวิธีนะครับส่วนวจีวิภาคนี้ก็คือส่วนที่จำแนกคำพูด วจีแปลว่าคำพูดหรือการเปล่งเสียงวิภาคแปลว่าการจำแนกการทำความเข้าใจนะครับการทำความเข้าใจว่า การเปล่งเสียงอักขระต่างๆมันจะออก มา ถูกไหมส่วนที่สามวากยสัมพันธ์ว่าด้วยการเชื่อมต่อประโยคบาลีนะครับการเชื่อมต่อประโยคบาลี เพราะว่าบาลีนั้นเขาจะเชื่อมต่อกัน มันจะเชื่อมถึงกันหมด ตั้งแต่ ตัวต้นจนถึงตัวสุดท้ายตัวอย่างก็ต้องเชื่อมไหลลื่นกันและกันเขาเรียกว่าวากยสัมพันธ์
วากยสัมพันธ์
วากยสัมพันธ์และส่วนที่สี่ในฉันทลักษณะอันนี้ก็ต้องเป็นของชั้นสูงคือของเปรียญธรรมแปดประโยคนี้ว่าด้วย กวีด้วยกลอนหมายถึง ฉันทลักษณะหมายถึง พระดำรัสของพระพุทธเจ้าที่ตัดออกมาเป็นกลอน
อ๋อ
ควบคุมด้วย คนุละหุ ควบคุมด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาตรา มาเขาจะมีชื่อต่างๆอันนี้พระคุณเจ้า จะต้องเรียนถึงเปรียญธรรมแบบประโยคถึงจะรู้นะครับ สิ่งที่พระคุณเจ้าที่พระคุณเจ้าจะต้องเรียนก็คือมีอักขระวิธีวจีวิภาคแล้วก็วากยสัมพันธ์ส่วนฉันทลักษณะนั้นก็จะเป็นของชั้นสูงเขานะครับทุกอย่างเกี่ยวข้องกันหมดครับหมุนเวียนเกี่ยวข้องกันหมดนะครับ
อ๋อ
หนึ่งอักขระวิธีนะครับว่าด้วยอักษรเมื่อกี้พูดแล้วเขาบอกว่าว่าด้วยอักษรนะครับ อักษรในภาษาบาลีเนี่ยนะครับ อักษรในภาษาบาลีก็จัดเป็นสองอย่างสมัญญาพิธานก็คือแสดงชื่ออักษรที่เป็นสระและก็พยัญชนะก็คือเพื่อที่จะให้รู้ว่าในบาลีของเราเนี่ยมีสระกี่ตัวพยัญชนะกี่ตัวเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ
สี่สิบเอ็ดตัว
พร้อมทั้งฐานกรฐานก็คือที่เกิดที่เกิดของเสียง กรคือการกระทำของเสียง นะถ้าถ้าสมมติว่าสมมติว่าปะผะพะมะถ้าเราไม่กับถ้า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 ปากของเราเนี่ยไม่ไม่ ไม่ใช้ริมฝีปากมันจะออกเสียงได้มันจะออกเสียงเป็นอ้อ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 เราจะต้องใช้ริมฝีปากที่มันเกิดจากริมฝีปากเพราะว่ามันเป็นปะผะพะพะมะเราจะต้องขยับขยับริมฝีปากของเรา นะบางทีขยับริมฝีปากของเราบางเสียงมันต้องเกิดจากคอ บางเสียงต้องเกิดจากลิ้น นะครับบางตัวต้องเกิดจากลิ้นบางตัวต้องเกิดจากริมฝีปากต้องเกิดจากคอนะครับ
ใช่
เพราะว่า ถ้าถ้าเกิดว่า มันไม่เกิดอย่างนั้นมันก็ออกเสียงไม่ได้นะครับมันถึงเขาถึงเรียกว่าฐานฐานก็คือที่ตั้งที่เกิดของเสียง
ใช่
นะครับที่ตั้งที่เกิดของกรคือการกระทำเสียง ว่ามันทำยังไงนะครับผมมันทำยังไงนะครับ
ใช่ คือคือ คือตรงนี้แหละที่ไม่เข้าใจคือฐานของเสียง
อืม อืม
เสียงต่ำเสียงสูง
ฐานของเสียงมันกระฐานของเสียงทุกทุกเสียงเนี่ยจะมี อ่าที่จะเป็นสระก็ดีเป็นเป็นอักขระเป็นพยัญชนะนะครับมันจะต้องมีที่เกิดของมันมันจะเกิดเองไม่ได้ มันจะเกิดเองนะบางอย่างก็เกิดจากคอบางอย่างก็เกิดจากศีรษะต้องต้องบางทีต้องพงกหัวบางทีต้องอะไรขึ้นมานะครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือในส่วนของฐานกรพอจะเข้าใจนะครับ
ครับ
สนธิก็คือหมายถึงการต่อนะครับการต่อศัพท์ ก็คือบางทีมันศัพท์มันกระจายกระจายมันไปหลายตัวนะครับ มันไปหลายตัวแต่ว่าบางทีเราก็ใช้เปลืองทำยังไงมันถึงจะให้เชื่อมเข้าหากัน ต่อศัพท์เข้าหากันนะครับ ต่อทั้งสระกับสระก็ได้ พยัญชนะกับพยัญชนะก็ได้ สระกับพยัญชนะก็ได้ เอามาต่อกันจากหนึ่งศัพท์ให้เป็นจากสองศัพท์นะครับ เอาแต่ละศัพท์สองศัพท์สามศัพท์แล้วก็มาต่อเข้ามา ให้เป็นหนึ่งศัพท์ นะครับเขาเรียกว่าสนธิคล้ายๆกับสมาส นะครับคล้ายกับสมาส
ยังยังไม่ถึงสมาสมายังไม่เข้าใจตรงนี้
ไม่ถึงนะครับแต่มันแต่มันจะคล้ายๆกัน มันจะคล้ายๆกันนะครับมันจะคล้ายๆกันอันนี้คือในเรื่องของสนธิก็คือ ต่ออักขระที่อยู่ในคำอื่นให้เนื่องเป็นคำอันเดียวกันก็คือเอาสองศัพท์มาต่อให้เป็นหนึ่งศัพท์เข้าใจใช่ไหมครับสามศัพท์มาต่อให้เป็นหนึ่งศัพท์อย่างนี้เป็นต้น
อ๋อจากเป็นสองเป็นสามก็ต่อเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
เอามาต่อกันเอามาต่อกันนะครับจากเรามักจะนิยมสองหรือสามตัวนะครับแต่ถ้ายาวๆมักจะเป็นสมาส ยาวๆมักจะเป็นสมาสแล้วก็อันนั้นก็ว่าไปเรื่องของสมาสอีกทีหนึ่งหมายความว่าให้เราเอาสองศัพท์มาต่อเป็นหนึ่งศัพท์ อย่างเช่นคำว่าราชูปโภค คำว่าราชูปโภคเนี่ยมัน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 มีหนึ่งราชะคำหนึ่งอุปะคำหนึ่งโภคะคำหนึ่ง ก็แยกศัพท์ออกมาเป็นสามแล้วก็มาต่อให้เป็นราชูปโภค
อ๋อ
อ่านี่เขาเรียกว่าสนธิ เขาเรียกว่าสนธิก็คือการต่อศัพท์นะครับเขาเรียกว่าการต่อศัพท์พอจะเข้าใจยังครับ
สอง เรา
เข้าใจเนาะ สองวจีวิภาคนะครับแบ่งคำพูดออกเป็นสองส่วน นะครับแบ่งเป็นสองส่วนนะครับวจีวิภาค คือนาม นะครับให้รู้ว่าหนึ่งนามสองอำยศัพท์ แล้วก็สามสมาสสี่ตัทธิตห้าอาขยาตหกกิจ นะครับเป็นหกส่วนไม่ใช่สองหกส่วนนะครับก็คือเพื่อที่จะจำแนกในเรื่องของชื่อ แล้วก็อำยศัพท์ศัพท์ที่แจกหรือจำแนกไม่ได้สมาสก็คือ การย่อ การย่อศัพท์ต่างๆให้เป็นศัพท์ให้ให้ให้เป็นให้หลายๆศัพท์ให้เป็นให้เป็นหนึ่งศัพท์
ตรงนี้
สี่ห้าหกตัวให้เป็นหนึ่งตัว
ใช่ใช่ตรงนี้ยังไม่รู้เลย
นะ
ว่าจีวิภาคคือนามอวิยศัพท์สมาตัทิตอัคยากิจนี่ยังไม่เข้าใจตรงนี้
เราไม่เป็นไร
แต่เข้าใจนามก่อน
เออใช่ตอนนี้ก็คือเพียงแค่ให้รู้ว่าวจีวิภาคเนี่ยถ้าถ้าถ้าบาลีเขาถามว่าวจีวิภาคแบ่งเป็นออกกี่ส่วนแล้วก็บอกว่าแบ่งออกแบ่งออกแบ่งออกเป็นหกส่วนคืออะไรบ้างแล้วก็บอกว่าคือนามหนึ่งอวิยศัพท์หนึ่งสมาสหนึ่งตัทธิตหนึ่งอักขยาตหนึ่งกิจหนึ่งอันนี้คือโจทย์แล้วก็คำถามแล้วก็คำตอบแล้วก็ต้องตอบตามนี้นะครับ แล้วก็ตอบตามนี้เพราะว่าเราจะต้องเริ่มอันนี้เพียงแค่เขาอธิบายให้ฟังว่าวจีวิภาคเนี่ยมันคืออะไร มันคือก็คือคำพูดที่แบ่งออกเป็นหกส่วน
อันนี้คือในส่วนของเขาถาม
ใช่ในส่วนในส่วนของข้อสอบเขาถามว่าวจีวิภาคคืออะไร
ข้อสอบ
มีกี่อย่างอะไรบ้าง
อ๋อ
เนี่ยเราก็บอกว่าวจีวิภาคคือการแบ่งคำพูด
ออกเป็นหก
แบ่งออกเป็นหกส่วนคือนะครับนามอวยศัพท์สมาตัทธิตอักขยะและกิจอันนี้คือสิ่งที่เราต้องต้องตอบมันก็จะสเต็ปไล่ๆไปเรื่อยๆมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็ วงมันมีวงเล็บวงวงเล็บวงเล็บสามนะว่ากายสัมพันธ์ว่าด้วยการก การกก็คือการทำนะครับการทำและประพันธ์ผูกคำพูดที่แบ่งไว้ในวจีวิภาคให้เข้าเป็นประโยคเดียวกันก็คือหมายความว่าการเชื่อม การเชื่อม
เชื่อมประโยค
เชื่อมเชื่อมประโยคมันมีทั้งประโยคเป็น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 มันเป็นทั้งอุทานเป็นทั้งวลี แล้วก็มันเป็นทั้ง รูปประโยคประโยคสั้นประโยคยาวประโยคสั้นทุกอย่างก็ต้องเชื่อมกันว่ากายสัมพันธ์ต้องเชื่อมกันประโยคสามประโยคสาม
อันนี้ต้องสัมพันธ์กันด้วยไหม
ประโยคปทสามประโยคสองเรายังไม่ได้เรียน
อ๋อ
ยังไม่ได้เรียนนะครับของประโยคอันนี้ผมเพียงแค่ให้รู้เฉยๆว่ากายสัมพันธ์คืออะไร สี่ฉันทลักษณะก็คือวิธีการแต่งฉันก็คือคาถาที่เป็นวรรณพฤษและมาตพฤษ นะครับก็หมายความว่า ของหลักสูตรประโยคปทแปดเขาให้รู้แต่ว่าฉันทลักษณะก็คือการแต่งฉันก็คือการแต่งกลอนภาษาบาลี โยธัมมาเหตุภวาพวกนี้ พวกทุกอย่างที่เป็นที่เราสวดมนต์นะครับ ที่เราที่เราสวดมนต์น่ะอิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายะคือนี้ครับปัทยาวัคอิมินาปุญญกรรมเมนะแปดคำ แปดคำก็คือคล้ายๆกรแปดเองอิมินาปุญญกรรมเมนะ เนี่ยบาทซ้าย นะครับเนี่ยคือจะ
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกกี่บาทนะ
เขาเรียกว่าฉันอันนี้ก็คืออ่ามันมี ปัทยาวัคมันจะมีอยู่สี่บาท สี่บาทเป็นหนึ่งคาถา สี่บาทเป็นหนึ่งคาถาก็คือ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุนุตตรา มันจะมีทุกอย่างมันจะลงมันจะมันมันมัน คำที่ห้า คำที่ห้าหกเจ็ดแปดจะเหมือนเหมือนกัน แล้วก็คำที่ห้าจะบังคับไว้เหมือนกันแล้วก็ คำที่ห้าแล้วก็คำที่เจ็ด คำคำคำที่ห้าที่หก คำที่ห้ากับคำที่เจ็ดมันจะบังคับเลยว่าคำที่ต้องเหมือนเรียงกันมาเขาเรียกว่าคนุละหุ
อืม
บังคับด้วยคนุละหุ
ครับรถแล้ว
อันนี้เราจะรู้ในเรียนในการเรียนประโยคแปด แล้วก็ตั้งชื่อฉันก็ตาม ฉันที่พวกเราเรียนทั้งหมดเนี่ยมันหนึ่งร้อยแปดฉัน
โอ้
อ่าทั้งทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดฉันแล้วก็แต่ถ้าเรียนจริงๆนั้นแค่แปดฉันแปดฉันเวลาไปสอบจริงๆเขาบังคับสามฉันคุณจะต้องแต่งเข้ามาได้บังคับสามฉันในแปดฉันนั้น
อ๋อ
อ่าบังคับสามฉันคุณจะต้องแต่งให้ได้สามฉันฉันทลักษณะนั่นก็คือหลักสูตรของประโยคเปรียญธรรมแปดประโยคนะ ในส่วนของเปรียญธรรมแปดประโยคต้องคุณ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 จะต้องแต่ง
อาจอาจจะไปไม่ถึง
เอาแค่ให้ได้ประโยคสามก็ถือว่าดีถ้าจะให้ดีก็ได้ประโยคหกก็ดี
นะ
นะครับ
ก็ ก็ว่า คืออันดับแรกก็ขอขอศาสตร์ขอแค่ให้
ศาสตร์ศาสตร์นะอันนี้ก็คือให้ให้รู้ว่าฉัน ฉันทลักษณะคือการแต่งกลอนบาลีนะครับให้เข้าใจว่าคือการแต่งกลอนบาลีที่ พระเจ้าเทศนาขึ้นมาพูดเป็นคำกลอนนะครับพูดเป็นคำกลอนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการอธิบายในส่วนของ บาลีไวยากรณ์นะครับทบทวนนะครับบาลีไวยากรณ์นี้ก็แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับหนึ่งอักขระวิธีด้วยการว่าด้วยอักษรก็คือทั้งทั้งทั้งเสียงแล้วก็ทั้งตัวหนังสือนะครับวจีวิภาคก็คือการจำแนกคำพูดออกมานะครับออกเป็นหกออกเป็นหกส่วนนะครับก็คือ นามอริยศัพท์สมาตัทิตอักขยากิจแล้วก็วากยสัมพันธ์ก็คือการเชื่อมประโยค การเชื่อมประโยคต่างๆนะครับให้เชื่อมต่อกันในรูปประโยคต่างๆให้เชื่อมต่อกันแล้วก็ ฉันทลักษณะก็คือในเรื่องของการแต่งฉันนะครับก็คือการแต่งกลอนที่พระเจ้าตัดออกมาเป็นกลอนนะครับเป็นกลอนเป็นธรรมะเป็นกลอนแล้วเราก็ต้องมาอธิบายคำกลอนนั้นอีกทีนึงว่า มันคืออะไรอย่างเช่นมโนปุพังคมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยามนสาเจพุทธภาเจวกรติวาอันนี้ก็คือพระเจ้าตัดเป็นกลอน
อืม
แล้วก็เราก็ต้องอธิบายตัวกลอนนั้นว่ามันคืออะไรในเรื่องจักขุบาลเอาอันนี้เป็นที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็มาอธิบายเป็นกรอบเรื่องราวขึ้นมา อันนั้นแหละมโนปุพังคมาธรรมามโนเสฏฐามโนมยามนสาเจพุทธภาติวากโรติวาไอ้ตัวนี้แหละคือฉันทลักษณะคือกลอนที่พระเจ้าตัดธรรมะที่พระเจ้าตัดเป็นกลอน ครับเป็นกลอนนะครับเป็นกลอนอันนี้ก็คือในส่วนของฉันทลักษณะ มีอะไรสงสัยไหมครับ
ได้ได้
ผ่านเนาะ อันนี้ก็สิบสามนาทีแล้วนะครับผมวันนี้ก็ มาสอน เอ่อ เบื้องต้นนะครับผมอาจจะสอนเร็วไปหน่อยนะแต่ผมก็พยายามถามพระคุณเจ้านะครับว่า พระคุณเจ้าถ้าไม่เข้าใจก็ให้ถามนะครับผมก็ถามท่านแล้วว่าท่าน ท่านท่านเข้าใจหรือไม่ท่านก็ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
พระคุณเจ้าท่านเข้าใจนะครับผม
เสมอ
ครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของการสอน มาทำความเข้าใจในเรื่องของบาลีไวยากรณ์นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผม คือผมจะต้องสอนต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมก็ขออนุญาตเกริ่นๆเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมนะครับช่องมหาพาเลาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เจริญพรครับ